รับจำนำข้าวเปลือกที่เรายังค้างคาอยู่กับชาวนา ตามที่พวกเราได้ทราบกันดีอยู่แล้วนะว่าทั้งประเทศก็ยังมีค้างอยู่ประมาณ เก้าหมื่น ล้าน ซึ่งในส่วน เก้าหมื่น ล้านนี้ธกส.มีสภาพคล่องเพียงพอที่จะจ่ายให้เกษตรกรได้ทันทีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยทั่วประเทศก็ประมาณ สี่หมื่น ล้านนะครับคาดว่าน่าจะจ่ายได้หมดภายในสัปดาห์นี้เนื่องจากว่าณวันนี้ทางธกส.สำนักงานใหญ่เนี่ยก็ได้กระจายเป้าหมายไปยังทั้ง เก้า ภาคทั่วประเทศไทยเรียบร้อยแล้วครับผมก่อนที่มาเข้าโครงการรับจำนำข้าวเปลือกในปีนี้เนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า ราย มูลค่า สองพันหกร้อยยี่สิบห้า ล้าน เราได้จ่ายให้กับเกษตรกรไปแล้วเนี่ย ห้าพันห้าร้อยสี่ ราย เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท ก็ยังมีคงค้างที่เราจะต้องจ่ายภายในสัปดาห์นี้อีกประมาณ หกพันสามสิบเอ็ด ราย มูลค่า หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ล้าน ครับ ซึ่งณวันนี้เนี่ยในภาคกลางเราเก้าจังหวัดเนี่ยทางสำนักงานใหญ่ได้จัดสรรวงเงินจาก สี่หมื่น ล้านเนี่ยมาให้แล้ว สี่พันห้าร้อย ล้าน ซึ่งในส่วนของจังหวัดปทุมเองก็ได้รับจัดสรรมา ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้าน ครับ ซึ่งเราก็จะเริ่มทยอยจ่ายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป โดยมี คงเหลือ จัดสรรในรอบนี้จาก ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านเนี่ยมีตลาดไทยเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้าน ปทุมธานี เจ็ดสิบสาม ล้าน คลองเก้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้าน ลำลูกกา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้าน และก็ลาดหลุมแก้วอีก หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้าน อันวงเงินนี้เป็นวงเงินที่ธกส.ใช้สภาพคล่องของธกส.เองเร่งจ่ายบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรจากจำนวน สี่หมื่น ล้านครับช่วงเราจังหวัดปทุมธานีเราทยอยจ่ายมาตลอดจากที่ผ่านมาหลังจากที่มีประเด็นเรื่องทางกับทางในในช่วงที่รัฐบาลมี มีปัญหาเรื่องเสถียรภาพหรือว่าความมั่นอกมั่นใจกับธนาคารพาณิชย์นั้นเนี่ยทางธนาคารเองก็พยายามช่วยเหลือเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นเรื่องการให้เงินกู้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนระหว่างรอเงินจำนำ หรือแม้แต่เรื่องโครงการกองทุนช่วยเหลือชาวนาที่ทางจังหวัดปทุมธานีเองได้รับความร่วมมือจากทั้งท่านผู้ว่าทางคลังจังหวัดทางท้องถิ่นจังหวัดท่านนายกอบจแล้วก็นายกอบตเทศบาลต่างๆเป็นอย่างยิ่งเลยโดยปทุมธานีเองเนี่ยเทศบาลต่างๆอบตต่างๆเนี่ยทยอยนำเงินมาเข้ากองทุนช่วยเหลือชาวนา ซึ่งทำให้บรรเทาความเดือดร้อนของชาวนาในจังหวัดปทุมไปได้เป็นอย่างมากเนื่องจากว่าเราไม่มีการหยุดจ่าย ทยอยจ่ายตลอดมานะฮะในส่วนก้อนนี้เราก็ทยอยจ่ายคาดว่าจะหมดภายในสัปดาห์นี้ครับ
แล้วไงเดี๋ยวได้เงินหนูไปเอาต้นไม้ เดี๋ยวจะเลิกทำงาน